ต้องเปิดเพลงให้ไอทิตอยากให้เต้นใช่ไหม เอาน้องไอทิตเต้นในเบื้องในไอทิต จริงเจ้าจริงจริงเจ้าจริงเจ้าจริงจริงเจ้าจริงจริงจริงเจ้าเจ้าจริง <laughs> นี่เต้นอยู่ด้วยนี่ ไอติมมาอีกแล้ว
อ้าว
โอ๊ยปวดท้อง
อุ้ย
กินทำไม
โอ๊ยปวดท้องนี่คือเขากินเยอะแล้ว
กินทำไม กินน้ำทำไม
โคคี
ทุงทุงแม่ไม่รู้จักทุงทุงเลย
อะไรแม่อาปาก
ขามาเอาขามา
ขั้นมือนี่แม่บางงามกับยาบาเด้อพี่ครีมเนี่ยพี่ครีมส่งอะไรมาให้อีกแล้วเนี่ยเอาอ้าปากอ้าปาก
ผมไปแกล้งอาที่ แกล้งแบบไหน แกล้งอาที่แกล้งแบบไหน
นี่หรอ
แกล้งอาที่
ก็มาถึงแล้วก็ กูมีความคิดด้วยซ้ำว่ากูจะขับมอเตอร์ไซค์ตัวนั้นกลับบ้านเลยไม่มาแวะ
มาอีกคันแรกคืออีล่าคันสองคือฉัน คันสามพี่มด
แม่
มาก่อนใจโบ
อ๋อแม่แซง
พลอยพลอยมาดูหัวใจกับแม่นี่เร็ว เมื่อกี้น้องเพชรค่ะ
ไม่แล้วกูขับ
เดี๋ยวเรียกพลอยมา
ใหญ่มารถเขาเลย ทำไมมันเล็ก
เมื่อกี้น้องเพชรค่ะ นี่อ่ะมาพลอยพลอยมาดูหัวใจกับแม่เข้ามาเข้ามาเข้ามา
แม่เป็น
อันนี้นี่หันหน้าหันหน้าอย่างนี้ ขอทุงทุงหน่อยค่ะ
ไปค่ะ
อันนี้น้องพลอยค่ะ นี่ขอหัวใจหน่อยค่ะ ว่าไงหัวใจนั่น อุ้ยขอไอติมหน่อยมีไอติมไหม
อุ้ย ถ้าควายแก่ อุ้ย
อุ้ย
โอ้โห
อ๋อ
หน้าไฟมีตังนี้ด้วย
อุ้ยอุ้ย ทงทง อุ้ย
ยิงก็เหว่เว่
จริงก็เบเบเบ มีเค้กไหมคะป้ายุ้ย
จ้า
ป้ายุ้ยถ้ามีเค้กเดี๋ยวพลอยร้อง Happy Birthday ให้ฟัง
ให้คนได้ทุกทุกค่ะ
Happy Birthday ไอศครีม
ไม่ไอชิม มาไว้เอาไว้ชิมแม่
นี่ไงนี่ไงขอพี่เขาเลยขอป้าป้าหน่อย
ค่ะป้าป้าหน่อยไปอยากไอติม
โอ้ย โอ้ยเจ้าต้องทรงเหรอบอ
อันนี้นะเจ็บกดตรง
ขอ
แม่เว้ยเอาไปติมนะแม่
อุ้ยนี่ไงมาแล้วนั่น อาปาก มีเค้กแล้วนี่ไง
Birthday to you.
เอออ่ะร้องอีก อุ้ยไอติมมาด้วยไอติมมาแล้วป้าน้องมัน
เพชรหัวใจ
เรียกเพชรมาดูหัวใจเร็ว
เดี๋ยวมาเช็ดหัวใจก่อน เดี๋ยวเพชรเช็ดหัวใจก่อนนะ หัวใจเดี๋ยวเพชรเช็ดหัวใจก่อน
เอาไอ้อาร์ตไอ้น้าอาร์ตอะ อาร์ตอยู่ไหนน้าอาร์ตเอา ก็ ให้น้องนั่งอยู่ด้วยน่ะ
น่าจะมาไหม
อุ้ย
พี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดมาแล้ว
พี่เป็ดมาแล้วพี่เป็ดอยู่ไหน